แหนมหมูนี่พี่น้อง
บ่หันคือได้จักดอกแล้วมันน้อยก็บ่ได้นับบ่ทัน
7ดอกนี่นะพี่น้องพี่น้อง
เอามุมกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันสิเห็น
เรียงเป็นคู่เลยพี่น้อง
หลายดอก เอ้า มาพอแล้วจ้ะพี่น้องหมู่ใหญ่แห้งสั่นไปเบิดเลยใส่
เอาใส่ยาง
น้องจ้ามิวหน่อยมาพออีกแล้วจ้า เห็ดระโงกเหลืองหมู่นี่10ดอก10จูมจ้ะ ป๊าด
จูมนี่พี่น้อง
จูมนี่
ใหญ่ก็มือไม่หน่อยอีก
แล้ว
ห้ามแพงพี่น้อง
ล้างหมื่นตาตะเกาะ ทำให้หน่อยบ่แนมลบหลังบ่เห็นหนอนบ่แรงแน่นี่โพ
แค่ดอกคนขึ้นนี่
ป๊าดพี่น้องเห็ดบดดินหมู่นี่จ้ะ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมีหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะ มื้อนี้มีหน่อยก็พาเขาปลาคือเก่าตะกองเนาะ
แม่ครับผม
มาพบกันในวันที่ 26 พฤษภาคม 2567จ้ะพี่น้อง กะมื้อนี้ทดลองเขาปลาบ้านน้องเมฆจ้ะพี่น้องตำบลไหนคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ กะไปลุ้นไปรับชมนำกันจ้ะว่ามื้อนี้มีหน่อยสิมานบ่เนาะไปกันเลยจ้า
แม่ครับผมไปเลยครับผม
จุ่มแรงแหงมานจ้ะมื้อนี้ทดลองปลาน้องเมฆก่อนเนาะตะกองเนาะ
แม่ครับผม
ดอกงามคักเนาะ
แม่ครับผม
นี่จ้ะ เมื่อวานก็บ่ได้มาโอ้คันมาเมื่อวานสิได้งามขนาดแล้วแต่ก็ จ้ะโอ้พี่แต่ก็ กำลังเนาะ
น่าจะหน่อยนะ
ปลานี่กำลังออกจ้ะ นี่เนาะตะกองเนาะ
ครับ
นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆแต่ว่าเพิ่นกำลังเนาะตะกองก็ ห่างๆเด้อจ้ะ
แม่ครับผม
นี่ โอ้โอ้โอ้ก็ดอกงามแฮงจ้ะอุ้ยตอนสด
ใครอีกไม่ต้องอีกสองดอก
เอ้า อยู่หน่อยบ่เห็น เดี๋ยวตะเกาะดอกหนึ่ง ต้องหาใจเบาๆ เพราะว่าเห็ดเพิ่น กำลังเริ่มจ้ะ โอ้ยเกือบมันเหยียบตัวนี้ ดอก นี่น้อยนะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เนี่ยบ่ดียางผ่านเลยเด้อจ้ะ ดอกกำลังเป็นตะแกรง จ้ะ สองดอกงาม อีกดอกหนึ่งข้างในตะกองเขียนมุมไกลเฮ็ด
ครับพี่น้อง
เยอะมากเลย ดอกห่างแต่ดอกงามเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
โอ้ยพี่น้องจ้า หมู่นี่คนบ่ทันพอเนาะตะกล้องเนาะ
แม่นครับผม
ป๊าด
ดอกแงงเลยพี่น้อง
จ้า มีดอกไง
ก็มีดอกน้อย
นี่เลยตะกล้อง เอาพี่ก่อนเอ้ย งามๆเลยจ้ะ พี่ เป็นหมู่เลยจ้ะ พี่ ป๊าดตะกล้อง
อืม
สาม
เห็นดอกเดียวนึงอยู่ใต้ใบไม้ โผล่มาดอกเดียว
พี่เนี่ยสารไหนพี่น้องเบิ่งนะ ป๊าดพี่น้องจ้า โอ้ยดอกเห็ด คักคือแหน่ค่ะ สะอ่อน พอดีเนาะตะกล้องซ้ำ
แม่นครับผม
พี่ เปลี่ยนมุมบ่ เปลี่ยนมุมมาทาง งามแฮงพี่น้อง ก็ แม่น
แม่นครับ
ตรงนี้หน่อยฝั่งนี้เด้อค่ะ
ว่ามันไหลไปทางที่แต่กองทางนี้พอดี
เนี่ย
เดี๋ยวหกแห้ง
โอ้ย
ผมส่งให้พี่น้องเบิ่งเลย
นี่ก็มีเด้อตะเกาะ กูนี่เป็นใส่มือ เดี๋ยวอู้ทางพี่
ไปทางไหนก่อน
มันจะเหยียบคนดิ
ไปทางนี้ก็ได้
เนี่ย
ทางนั้นหน่อยแล้วค่อยมาหาตะกล้อง
แต่กล่องบ่เปลี่ยนมุม เป็นเงาเลยจ้ะ
ขอเชิญเขามีหน่อยก็มี
จักสัตว์บ่สัตว์ บางเทื่อกล้องก็บ่โฟกัสเด้อจ้ะพี่น้อง มันหกแฮง เพราะมันทับมาเบิดแล้วบ่ตะกล้องทาง
ตะกล้องมาจากแล้ว
ก็แต่บ่เห็นตะกล้องบ่ทันเห็นเห็ดเลยพี่น้อง อากาศก็ยังมืดๆเนาะ บรรยากาศจ้ะ นี่ อู้ ผู้ใด ตีตะเกาะตี เห็ดหมูนี่ เครื่องตาหน่อย ที่เหลือไม่น้อยเนี่ยมาเห็นดอกนั่นเด้ดอกเดียว ดอกน้อยๆ นี่ตะกล้อง ชึบ โอ้ย งามแหงเห็ดหมูนี่ เห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องว่าแต่สิบ่พอเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
พอแล้วจ้าโมหนึ่งจ้า ทำการเลย
เห็ดระโงกหมู่แรกครับพี่น้อง
<coughs>
อันนั้นก็เก็บเห็ดบดดิน
เห็ดบดดินก็งามๆเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
กำลังเริ่มออกจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ย่านได้ไปส่อง อยู่หนองจองอีกอยู่ดอกเนาะตะกล่อง
แม่นครับผมว่าเรา เห็นไข่เห็ดระโงกไว้ครับ แต่บ่รู้สิทันเพิ่นบ่เนาะ
จ้า
ทางก็มันไผมันมันล่ะครับพี่น้อง
ไปก่อนก็ได้ก่อน
แม่นครับผม
งามเลยจ้ะ กำลังงามเลย
ใบตองเก็บบ้านแน่ครับพี่น้อง
ใบตองนะดอกงามขาใหญ่เด้อตะกร้อง เปิดออกเปิดออกโอ้ย เป็นเงา
อืม
โอ้โห
ใส่ตองดีๆ
ไปใบตองจ้ะ ตะกร้อง
อืม
โอ้ย โอ้ยน่ะ ที่แหลมไม่หน่อยก็
ขึ้นบ่ได้คือว่าล่ะพี่น้องมันไม้น้ำ
จ้ะ ที่แหลมไม่หน่อยก็บ่เคลียร์แล้ว เห็นจนว่าเกมเฮียนเฮาสิบ่เคลียร์เนาะตะกล้องเนาะ
แม่นครับผม ใบตองหน้าก็นอนเลยทีนี้
บ่ได้เคลียร์จ้ะ นอนเลย จุ่มให้เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ย ใบไม้ก็ได้เนาะ
ครับผม
แยงสิ
อืม
ใบไม้อยากเข้ากล่อง เลือกเอาเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม มีดอกน้อยดอกใหญ่ครับพี่น้อง
จ้ะดอกน้อยๆก็ยังมี พี่น้อง
เลือกเอา
ถ้าเป็นดอกใหญ่เนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย สี งามขนาดเด้อจ้ะ นี่เลือกเอาแต่ดอกขายาวๆ เอาเลยเด้อจ้ะซ้ำก็ใหญ่อยู่แต่ก็
ได้บ่
ได้ นี่ขึ้นมาทางฝนเอานี่เอานี่ก่อน โอ้ยเบิ่งทีละ เห็ด มีพี่เด้อ
เออทมไว้ครับ
แล้วก็ ดอกเห็ดแบบ บ่แพ้หม้องใดเลยเด้นี่อยู่นี่ขาใหญ่ ขาอวบคือกันจ้ะ โอ้ย น่าจะก็ เป็นจุ่มเนาะ
แม่นครับผม
ดี
เห็นไหม
โอ้ย ดอกน้อยดอกใหญ่ก็ขึ้นมานำกันเลยจ้ะ
แม่นครับผม
น่ะเห็ดตกหลุมพี่น้อง
เป็นโมงอยู่นะ
ไปไหนไม่ได้ เป็นจุ่มอยู่จ้ะ เลือกเอาดอกใหญ่ๆค่ะ
เอาเก็บไว้ครับผม
จ้ะ เห็ดอันนี้เพิ่น น่าจะใหญ่จ้ะ คือว่าสิบ่ใหญ่ โอ้ย นี่แต่ก็ พี่น้องเห็ดบดดินหมู่นี่จ้ะ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยป๊าด จุ่มนี่เนาะตะกร้อง
งามแฮงเลยพี่น้องขายงามเลย
ขา นี่หมู่ใหญ่เพิ่นบาด เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งให้หน่อย เฮ้ย เดี๋ยวเด้อเข้าบ่ได้ตะกร้อง ก็เนาะ ป๊าด ดอกเห็ด เอามุมกว้างเลยก็ได้ตะกร้อง มุมกว้างๆเลย โอ้ยเงานี่ ลูกเต้า ลูกหลาน
รวมๆเลยโอ้ยยุงก็หลายเลยพี่น้อง
ยุงหลาย
แม่นครับผม
ฝนตก ยุงก็เลยขึ้น ข้างหัวจุ่มหนึ่งก็ตก จุ่มสาม โอ้ย นางสาวไทย ดอกใหญ่ๆเนาะ
นี่ครับผม
<laughs>
เอาอย่างน้อยเขาเก็บไว้ ไม่หน่อยให้
น้อยแห้งกับปิดไว้จ้ะ สองดอก
ของลูกปลาเขาครบพี่น้อง
ปุ่มลบครบ อะไร นี่วะ
นี่ครับผม
ขึ้นไปทางไหน เดี๋ยวมันเพิ่มการเหยียบ
คลุกเคล้าใช่ไหม
<laughs> เห็ด อุปาลกโคก
ดังนั้นต้องใช้ที่เธอกินไปแล้ว
อู้ยดอกนี่ขาใหญ่แห้งเบิ่งดอก นี่ กำลังเนาะตะกอนเนาะ
นี่ครับผม
ดอกงามก็มีค่ะดอก บ่ทันมีดอกเถาอยู่ เอ้ย นี่ตะเกาะ สวยงาม เอ้ย นี่ ตัวนึง
น้องจองก็จะพาพี่น้องไปอยู่ครับถ้าฟ้าฝนเป็นใจพี่น้อง ตอนนี้มีบ่มีแดดเลย
<laughs>
เดี๋ยว9 โมงแล้วมืดคือฝนสิตกอยู่
อ๋อ อู้จะมันเอาส่วนดอกเฮ็ดมื้อนี้เด้จ้ะ มื้ออื่นแฮ่งสิงามเนาะตะเกาะ
ให้สิงาม ดอกน้อยๆมันมีต้องไม้มันเลยเนาะ
จ้ะ พี่ เอาทันเพิ่น <laughs> โอ้ย
ดอกนี้กำลังพอดีเลยพี่น้อง
จ้ะ
ข้าวออบเลยเนาะไม่ได้เนาะ
เฮ้ยงามอีหลีจ้ะตะกล้องเอ้ย
พี่น้องมีหน่อยเพิ่นนะคุณพอที่เด็ดทุนนะ โอ้ย
ละโงกจ้ะ อีแตง
มีว่าที่เด็ดพี่หน่อยนี่
แม่นจ้า โอ้โห
มันขึ้นในจุ่มหนึ่งเลย
แม่นจ้ะข้างในส่วนหนึ่ง
เหลืองพี่น้อง เหลืองผสมนี่สองเลย โอ้ยไม่ได้ตามมาทางหมดบ่
ทัด โอ้ยดอกนี้ก็หลบโอ้คือหลบมาตะเกาะ
เพิ่นเด่นบ่จัก คือหากใหม่บ่จัก
จ้า โอ้ยเสียงพี่น้องเพิ่นก็มาแล้ว นี่ สี่จุ่มหาจุ่มเนาะ ไม่มีไข่แล้วมั้ง นี่พี่น้องจ้าขึ้นมาสองมึง จากป่าออกจากป่าเฮ็ดบดินเนาะ ขึ้นมาจ้ะ นี่พี่น้องโอ้ยคือมืดเลยแต่ก็ งาม ระโงกเหลืองอีกจูมจ้ะพี่น้องโอ้ย เพิ่นอันนี้ตะกล่องเอ้ย มีโลแข้งจ้ะ ติดหากใหม่อีก
เป็นดินทรายเนาะ
จ้ะ ตัวนี้
บานบ่
บานจ้า นั่น กำลังบ่นอตะเกาะ
แม่นครับผม
พี่ บานจิ๋ว
ตะกล่องว่าคิดพอว่าบอลนี้เคยออกก็เลยพาไม่หน่อยขึ้นมาพี่น้อง
โอ้ย เป็นเสือ
เท่าบ่
จ้ะเปื่อย พออีกแล้วจ้าสองจูรุม
งามๆเลยนะ
จ้า
ก็ข้าวหลังไข่บ่
แมนไข่หน่อยเอาไว้ หน่อยแห้ง สวยงามอีกแล้วจ้าหมูนี่พุ่นพี่น้องพุ่นดอกนึงแนมไปทางพุ่นจ้าพี่ แนมเข้าไปในป่าจ้ะพุ่น เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเดินเก็บหมูนี่ได้จ้ะ หมูนี่ประมาณจักดอกตะกอก
8 ดอกครับผม
8 ตัวเฮ้ยมาจ้าตามพ่อแม่มา โอ้ยตรงนี้ก็ไม่เห็นตา มาแล้วมาแล้ว
งามแฮงพี่น้อง
เอียงนี่ เดี๋ยวจะไข่เพิ่นจ้ะ เนาะ อันสอนเนาะตากล้องเนาะ
แม่ครับผม
นี่หน่อยเก็บ รอบปีกายหลายกว่าดีเด้อ สองจ้ะ โอ้ย สี่แล้วเนาะ
แม่ครับผม
4 5แล้วต่อสี่จ้า หมู่เดียวกันได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย ละโงกขาวใหญ่ นี่ เห็นแต่พี่น้องเพิ่นได้หลายเนาะ
แม่ครับผม
เข้ามา รุ่นเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ตาคนมาจาก
จ้ะอู้ย ใหญ่แห้งแต่ก็
ขายยาวๆเลยเนาะ
จ้ะเบิ่งเฮ็ดหมู่เดียวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ หมู่ตะกร้า สวยงามแห่งจ้ะพี่น้อง น้องจ้ามิวหน่อยมาพออีกแล้วจ้า เฮ็ดละโงกเหลืองหมู่นี่10 ดอก10 จูมจ้ะ นี่เอาสีขาวแล้วมาเอาสีเหลืองต่อเนาะตะกล้องเนาะ
แม่ครับผม
10 จูมสวยๆจ้า
จังเลยพี่น้องก็จะขึ้นมาให้เฮ็ดไลฟ์กันต้น
จ้า
แต่ว่าเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะไม่น้อยนะ
จ้า หมานหอนเฮ็ดพอได้มัน อุ้ย โอ้ย ว่าแต่สิบ่หมานที่แล้ว แต่สิหมานแต่เฮ็ดบดดินกับเฮ็ดเพาะ
อยากเข้ากล่องนำพี่น้อง ตัวนี้ยังสี่ดอกเลย
จ้า สวยๆเมื่อวาน บริเวณเนาะ
แม่นครับผม
งามแห้งตะกองเอ้ยแต่สะออนแห้งจ้ะ อุ้ยเอ้าขึ้นเบิดสองเลยตอน มาพี่น้องมาอีกนี่
นี่นะพี่น้องเฮ็ดสองหมู่ครึ่งคือครึ่งตาละ
สีขาวแม่นจ้ะ สองหมู่
ครึ่งตาแล้วนี่พอดีเลย
จ้า งามๆเลยปะไปรอเบิ่งอีกจ้ะ
แม่นครับผม
นี่ ระโงกขาวเนาะตะเกาะ
แม่นครับผม
ระโงกขาวจ้า ไดโนเสาร์อีกแล้วกำลังแตก <laughs> กำลังสีโพตะกล่องนั้น
ไข่ละงอขาวนี่ เฮานี่ออกเป็นสีออกสีเหลืองๆแน่เด้อพี่น้อง
ไปสีดอกคนนี้ลังดอกกะขาว
แม่นครับผม แต่ว่าถ้าเห็ดละงากนี่สังเกตง่ายๆครับ ผิวมันสีบ่เป็นแน่นี่นะไม่ไหนเนาะ
จ้า
ถูกไข่สิบิดบิดบิดเบี้ยวๆครับผม ครับพี่น้องลงกันต่อครับผม
ระโงกเหลืองเนาะตัวนี้
แม่นครับผม ถูกแดดแห้งบ่หลังคือเป็น
แม่นเพิ่นสิเป็นหนัง
แสดงว่าถือแดด
กำลังสีโพติละจ้ะ
แมลงนี่โพแท้
โพติละมื้อแลง จุ่มหนึ่งโอ้ยสามจุ่ม แล้วก็จะฟังเห็นจุ่ม
ตาม
โอ้ย ยามไปคนละทางเนาะจ้ะพี่น้อง
ซอยกันย่างหาพี่น้องห้องหากันบ่แม่น
<laughs>
คอสิแตก ย่างไปไกลหลาย
เอายางไปเบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
ระโงกสีน้ำตาล
ถือแดดดอกมันก็อยากออกจังซี่แหละนะแม่นนะ
หมอสีเพิ่นเป็นแบบนี้ หมูไปใส่แล้ว
ออกดอกเดียว
ดอกเดียวจ้ะ ไข่ไดโนเสาร์บนนี้ตะก้อง
แม่นครับผม
ป๊าด พี่
อย่าอยู่โดนครับพี่น้องอยู่นี่
หมดแดง
อย่าอยู่ทนหมดแดง
งามคักแท้ อีกสองไข่ได้ แล้วก็ เป็นไงเนาะ
ใหญ่แฮงตัวนี้
บ่ทันหอนหมดแรงแน่นี่พู
ถ้าดอกเพิ่นขึ้นแฮ่งสิใหญ่แฮงแล้ว
จ้าสีงามเนาะแบบทำกำลังมือตาครบจ้ะ
แม่นครับผม
เคยออกหมู่ใหญ่เด้กำลังเห็น มืออื่นอาจสิโพ
แม่นครับผม
หลายกว่านี้จ้ะ
มีไข่หนึ่งครับพี่น้อง ไข่ระโงกขาวครับผม
ไข่ยากอีกแล้วตะก้อง ไข่ไดโนเสาร์
ขาวอีกครับพี่น้อง
ขาวเนาะ ขับรถผ่านจ้ะ น้อยเนี่ยมี พี่ตะก้อง สอง เกือบรถเท่าเหยียบ ถ้าไม่หน่อยบ่แนมลบหลังบ่เห็นมัน ใครนึงทั้งขัง โอ้ย ฝนก็เหมือนใหม่อีกแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เป็นตาไทนอมันนี่ มาอีกบ่จักจ้ะอู้ เก็บแบบฟ้าๆด้วยจ้ะพี่น้อง บ่เกี่ยงไปแล้วจ้ะ
เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง คือเงี้ยเลย ตีนหักใหม่เลยพี่น้อง นี่ครับงามๆนะครับผม
โอ้ย แล้วก็ พุ่นอีกสอง หนึ่งจ้า อุ้ยเจ้าของเพิ่นอยู่เอาแต่ดอกก็ได้ ขาขึ้นแห่แท้ พี่น้องคือออกคักออกแน่แท้จ้ะพุ่นก็แม่นจ้ะยาวมาผีเลยจ้ะพี่น้องจ้าหมู่เดียวกันจ้า มาพอแล้วจ้ะพี่น้องหมู่ใหญ่แห้งสั่นไปเบิดเลยจ้ะ
คันบ่ลงมาเบิ่งเดี๋ยวบ่เห็นซ้ำได้นี่พี่น้อง
ปลาบ่ค่อยเก่งปลาแต่ว่าอาศัย
เอาใส่ยาง
ยางลิงเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
พ่อใหญ่มีใหญ่พ้นดีโตนจ้ะ อ๋อ เอา
ถือเหยียบ
ถือเหยียบบ่ เดี๋ยวเราสิเปลี่ยนเป็นช็อตแต่ละช็อตเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่ามันอยู่ห่างกันอยู่ครับ
จ้าแต่เฮ็ดหมู่เดียวกันเด้อจ้ะ
แหนมหมู่นี่พี่น้อง
บ่หันเธอได้จักดอกแล้วไม่น้อยก็บ่ได้นับบ่ทัน
7 ดอกนี่นะพี่น้อง
มา6 7 8 8ดอกหรือเปล่า เพราะว่าเก็บจุ่มละ3 2โอ้ย เต็มตาบ่ตะกล่องมันนี่
เต็มครับผม
เต็มเนาะเต็มสองตาแล้วมันนี่
ก็จริงๆเอามา3 ตานะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ใครอยู่มื้อนี้เอามาเผื่อ
จะเอามาใส่เห็ดบดนำกะเห็ดบดก็ได้
ว่าสิมาใส่เห็ดบดดินก็บ่ทันเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
เลยเลาะเบิ่งจ้ะป่าบ้านน้องเมกจ้ะ หมู่ใหญ่อีหลีจ้ะ หมู่เดียวได้นี่เนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เบิ่งจากดอกเพิ่นเด้อจ้ะ เฮ็ดหมู่เดียวนี่ดอกคือกันสีคือกันเป๊ะ เอาไปอีกตะกล้อง โอ้ ย มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
เป็นมุมกว้างเลยพี่น้อง
เอามุมกว้างให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันสิเห็น
เรียงเป็นคู่เลยพี่น้อง
หลายๆดอก เอ้า เฮ้ย คัก สุดยอดเลยจ้ะป่านนั้นมีหอยพี่น้องเพิ่นเก็บก่อนเนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม นี่ระโงกขาวครับพี่น้อง ไข่นึงครับผม โอ้ งามครับผมนี่
ล้างมื่นตาตะเกาะ คือคักแท้มื้อนี้
เป็นระโงกล้วนๆเนาะ
ลงค ลิปคำในเด้อจ้ะมื้อนี้
ให้ออกจากไฟครับพี่น้องจะบ่าย 3นะครับ เกือบบานนะตัวนี้
แม่นจ้ะ
ใช่ไหมนะ
คือบ่เอามา ฮัดทีละช็อตเอ้ยพี่น้องจ้า หาแบบ
อยู่หกนะ
จ้ะ สิเมื่อก็เสียดายเห็ดจ้ะแล้วย่างไปแห่งเพาะเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย ปาด
จูมนี่พี่น้อง
จูมนี่
ไงก็มือไม่หน่อยอย่างเงี้ยนะ
อีกจุ่มนึง โอ้ย เก็บเห็ดแบบรัวๆๆพี่น้องจ๋า สรุปผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง
แต่ภาพพี่น้องกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อยเนาะ
โอ้ ยแม่นจ้ะ พากลับบ้านแล้วมาเบิ่งผลงานเลยตานี่มีแต่เห็ดละโงกล้วนๆเลยจ้ะละโงกขาวละโงกเหลืองเนาะ
ตัวนี้ นะครับระโงกขาวระโงกเหลือง
ตานี่ก็เป็นเห็ดบดดินเห็ดผึ่งแดงข้ามนี่มิ้วหน่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่ามิ้วหน่อยย่างไกลกับตะกล่องจ้ะมิ้วหน่อยก็เลยเก็บมาเลยจ้ะ
นะครับผม อันนี้ก็บริทายครับพี่น้อง
เห็ดเพาะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเก็บหมู่เดียวก็ได้แกงคือกันเห็ดเพาะเนาะตะกล่องเนาะ
แกงไงเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่นจ้ะ เขาไม้ว่าสิมาเอาเห็ดบดดินคักๆอยู่ป่าน้องเมกเนาะ
แม่นครับผม
ก็ได้ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายก็ทันเพิ่นซ้ำนี่จ้ะพี่น้องก็มาฟูกเพาะเห็ดละโงกตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
แห้งย่างแห้งพอจ้ะพี่น้องย่างไปทางใดก็ มีแต่เห็ดจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2แล้วเนาะ
แม่นครับเสียบ่าย 3แล้วครับผม
เก็บเห็ดมวนแห้งจ้ะพี่น้องมื้อนี้อาจสิลงคลิปค่ำในเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
ไปกลับบ้านกันจ้า จ้าแม่น้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่ามานะแต่กล่องเนาะ
แม่นครับผม
พิกัดกับป่าบ้านน้องเมกจ้าตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มาสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บเห็ดละโงกมีแต่หมู่ใหญ่ๆแล้วแต่กล่องเนาะ
แม่นครับผม
ไปจ้ากลับบ้านกันจ้าถ้ามาคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก่อนจะกลับบ้านก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับพี่น้อง สำหรับ การกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ทุกคอมเมนต์ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องตากล้องก็มีน้อยก็ สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า